3 วิธีมีเงินเพิ่ม 10 เท่าในปี 2021 ให้ได้นะคะ วันนี้ใครที่ตัดสินใจแล้ว แล้วก็พร้อมลุยมากๆ ว่าปีนี้ฉันจะมีเงินเพิ่ม 10 เท่า มาฟังกันในนี้ เอามาให้เป็นการแกะรอยแล้วก็แบบ shortcut สรุปมาให้เลยว่าทำยังไงเนี่ยในปีนี้ถ้าวันนี้คุณมีเงินเก็บสมมติ บางคนมีเงินเก็บ 100,000 บาท ปีนี้อยากมีเงินเก็บ 1 ล้านบาททำยังไง เอา 10 เท่าให้ได้ เรามาตั้งเป้าแล้วทำไปด้วยกัน ปีนี้ 10 เท่า แล้วอย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อปี 2018 หรือ 19 นี่แหละ เอาเป็นว่าสักปีหนึ่ง ไม่ปี 2018 ก็ปี 2019 จำไม่ได้ คือต้นปีเนี่ยโค้ชใหม่นะคะ มีเงินอยู่ในบัญชีเนี่ย น่าจะประมาณ 7-8 หมื่นบาท ทั้งหมดเลยนะ เงินในบัญชีอะทั้งหมดเลยมีอยู่ 7-8 หมื่นบาทค่ะ แต่ ปลายปี เดือนธันวาคมของปี 61เดือนธันวาคมของปี 61 มีเงินเก็บตอนนั้นน่าจะ 3 ล้าน 40 เท่า 70,000 ไป 3 ล้านประมาณ 40 เท่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเอามาให้ทุกคนวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่มันเกินจริง ไม่ใช่สิ่งที่มันเวอร์เกินไป คน ที่เอาจริง ว่าปีนี้ฉันเอา 10 เท่า จริงๆแล้วอ่ะ คนที่มาบอกคุณเนี่ยทำได้มากเกินกว่านั้นอีก และณวันนี้ มาไกลมากไกลกว่า 70,000 แบบเยอะมากเยอะมากเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะเอามาแกะให้ทุกคนเลยว่าคุณจะต้องเอายังไง จะต้องทำยังไง ข้อแรกถ้าเกิดว่าปีนี้คุณจะมี 10 เท่า สิ่งที่ขาดไม่ได้ คือ คุณต้องคิดแบบผู้ชนะเท่านั้น คิดแบบผู้ชนะเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนเจอเหตุการณ์อะไร ยอดขายเป็นยังไงรายได้เป็นยังไงไม่สน แต่คุณต้องคิดแบบผู้ชนะเท่านั้น โอเคป่ะ คิดแบบผู้ชนะเท่านั้น เอ้าโค้ชใหม่วันนั้นน่ะที่มีเงิน 70,000 บาทน้อยกว่าฉันอีกโค้ชใหม่วันนั้นน่ะที่มีเงิน 70,000 บาทเนี่ยไม่มีบ้านด้วยนะ บ้านโดนยึดด้วยนะ ดูแลแม่อีกหนึ่งคนที่มีรายจ่ายเดือนละ 200,000 กว่าบาทและมีหนี้100 กว่าล้านด้วยนะ ตัวเองเนี่ย ยังมีหนี้อีก30 กว่าล้านนะ มีค่าใช้จ่ายด้วยนะ แต่โค้ชคิดอย่างผู้ชนะ โค้ชใหม่มองเห็นตัวเองว่าฉัน ชนะ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเหยื่อ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่แบบ อัตคัดเบียดเสียดไม่ใช่ คิดแบบผู้ชนะคืออะไร ตลอดระยะ10ปีที่โค้ชเคยเผชิญแบบ ภาวะวิกฤตของชีวิตที่บ้านมาเนี่ยเราอยากจะชีวิตดี เราอยากจะชีวิตดีแต่เราเนี่ย บ่นคนอื่นบ่นตัวเองบ่นโทษฟ้าโชคชะตาฟ้าดิน แล้วก็ว่าทุกอย่างแล้วก็บอกว่าฉันก็เป็นคนดีแล้วทำไมฉันยังไม่ดีสักที มีไหมมีใครที่แบบว่าฉันก็เป็นคนดีแล้วคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็ยังอ๋อไม่มีพูดดีไม่มีพูดดี เพราะว่าหลายคนที่คิดดีทำดีมักจะพูดแต่สิ่งที่มันไม่ดีมันก็เลยไม่ดีไง เพราะฉะนั้นโค้ชตัดสินใจค่ะฉัน คิดแบบผู้ชนะเท่านั้น ถ้าคุณไม่รู้ว่าผู้ชนะคิดยังไง ให้คุณจ้องมาที่โทรศัพท์ตอนนี้ แล้วมองเข้ามาในตาของโค้ชใหม่ คุณจะเห็นว่า ในสายตาคู่เนี้ยที่คุณกำลังมองอยู่ ไม่มีความอ่อนแอ ไม่มีความท้อแท้ไม่มีความสิ้นหวัง สวมวิญญาณคนนี้เข้าไปในตัวคุณเลย สวมวิญญาณผู้หญิงคนนี้เข้าไปในตัวคุณเลย เพราะว่าตัวโค้ชใหม่ ตลอดระยะ10 ปีที่เผชิญกับสิ่งเลวร้าย ในชีวิตไม่ว่าเราจะเป็นคนทำหรือใครเป็นคนทำแต่เรารู้แล้วว่า ผู้แพ้ หน้าตามันเป็นยังไงณวันนั้นผู้แพ้มันหน้าตาเป็นยังไง วันนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันสวมวิญญาณผู้ชนะเท่านั้น เหยื่อทั้งหลาย ผู้ถูกกระทำทั้งหลาย จากนี้ไปออกจากฉันไปให้หมด โอเคไหม ผู้แพ้เหยื่อผู้ถูกกระทำคนอ่อนแอ ไม่ได้อยู่ในตัวฉันแล้วออกไปซะ หลังจากนี้ฉันทำอะไร คิดแบบคนชนะลงมือทำแบบคนชนะเท่านั้นคุณต้องสวมวิญญาณนี้ไปก่อน คุณเอาไปใช้ได้ทุกเรื่องของชีวิตไม่ว่าคุณจะไป present งานคุณคิดว่าเดี๋ยวนี้คุณได้ไม่ว่าคุณจะขายของคุณคิดว่า วันนี้ฉันขายได้ไม่ว่าคุณจะ อยู่ในครอบครัว สมมุติเป็นสะใภ้เข้าไป คุณก็ต้องคิดว่า ฉันคือคนสำคัญทุกคนรักฉัน ทุกคนรักฉันเพราะฉันรักทุกคน ข้อที่2ในโลกยุคนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเป็นผู้มีอิทธิพลค่ะ มีอิทธิพลไม่ใช่มาเฟีย แต่มีอิทธิพลต่อใครบางคนบนโลกใบนี้ในทางดี มีอิทธิพล ต่อใครบางคนยังไง ถ้าเป็นผู้ชนะอยู่เฉยๆ ก็จะมีความสุขเฉยๆ แล้วก็สำเร็จในทางอื่นเฉยๆ แต่ว่าถ้าเราอยากสำเร็จ10เท่า เราต้องมีอิทธิพลกับใครบางคนในทางที่ดีด้วย เราไม่ต้องมีอิทธิพลกับทุกคนค่ะ ทุกคนบนโลกไม่ต้องรู้จักเราก็ได้ค่ะ แต่ใครบางคนเท่านั้นก็พอที่รู้จักเรา ยกตัวอย่างเช่น จะบอกแบบนี้ วันนี้แบบเราดีใจมาก เราดีใจมากที่หลายๆคนเนี่ยชีวิตดีขึ้น จากการที่มาเจอเรา จากการที่เรียนกับเราไป หลายคน เยอะมาก แล้วมันเป็นความภูมิใจที่ เฮ้ยชีวิตคนคนหนึ่งอะเกิดมาแล้วอะเราไม่ได้ดีแค่คนเดียวอะ แต่เราทำให้ชีวิตคนอีกเยอะแยะมากมายจริงๆอะ เขาดีขึ้นได้อะเพราะเราโค้ชมั่นใจว่าตั้งแต่โค้ชเริ่มต้นมาทำออนไลน์อะแล้วมีอิทธิพลกับใครบางคนเนี่ย ชีวิตคนดีขึ้นเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วอะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะชีวิตดีขึ้นทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่เราเพิ่มพูนขึ้นมาเนี่ย ให้มันเกิดจากการที่เราสร้างคุณค่าให้กับใครบางคน ที่ให้มันเกิดจากการที่ชีวิตใครบางคนดีขึ้นเราก็เลยรวยขึ้น ใครบางคนมีความสุขขึ้นเราก็เลยมีความสุขเพิ่มมากขึ้น ถ้าคุณอยากรวย10เท่า คุณต้องมีอิทธิพลต่อชีวิตใครบางคนในเรื่องบางเรื่องและไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ด้วยซ้ำคุณจะมีอิทธิพลกับใครบางคนคุณต้องเอาหน้าตัวเองออกมาเสนอที่หน้ากล้องค่ะ จำไว้มีอิทธิพลกับผู้คนยิ่งเยอะ ในวันนี้ คนรู้จักเรายิ่งเยอะมีทักษะในการสร้างสายสัมพันธ์กับคนยิ่งเยอะ เงินก็ยิ่งเพิ่ม ต้องสร้างผ่านออนไลน์เท่านั้น แต่ให้คุณรู้ว่าวันหนึ่งอะ ที่คุณเข้ามาบนออนไลน์แล้วคุณมีอิทธิพลกับใครบางคน คุณค่อยๆเรียนรู้ในการสร้างสายสัมพันธ์ทักษะการเข้าหามนุษย์อะ บนออนไลน์อะ คุณจะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆปรับตัวและคุณจะค่อยๆเข้าใจ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นกันตั้งแต่วันนี้ค่ะคุณต้องไลฟ์ทุกวันในช่วงเริ่มต้นคุณจะรู้ว่า เมื่อไลฟ์ แบบ ผู้ชนะทุกๆวัน ไม่ใช่ออกมาไลฟ์เฉยๆนะ ไลฟ์แบบผู้ชนะในทุกๆวัน แล้วคิดอยู่ตลอดเวลาว่าฉันกำลังมีอิทธิพลต่อใครบางคน ข้อที่3ค่ะ ถ้าวันนี้จะเริ่มต้น คุณต้องเริ่มต้นลงทุนและต่อยอด ถ้าปีนี้จะเอา10เท่า คุณต้องเริ่มต้นลงทุนและต่อยอด อย่างแรกนะ เริ่มต้นด้วยการเปิดเพจ Facebook ค่ะ ใช้ชื่อตัวเองค่ะ ชื่อเล่นบวกชื่อจริง 2 ไปจดทะเบียนพาณิชย์ค่ะ เริ่มต้นจดทะเบียนพาณิชย์ ให้คุณไปเปิดบัญชีธนาคาร 3.1 เปิดเพจด้วยการใช้ชื่อตัวเอง 3.2 ไปจดทะเบียนพาณิชย์ 3.3 ไปเปิดบัญชีธนาคารแยกเอาไว้ เพราะบัญชีธนาคารนี้มันจะเป็นบัญชีที่จะดึงเงินเข้ามา ดึงดูดเงินเข้ามา เมื่อคุณเริ่มต้นสร้าง มันก็จะเริ่มเข้ามา แต่ถ้าคุณไม่สร้าง ไม่ลงทุน ไม่ต่อยอด ไม่จริงจัง ตัวของเราเองนี่แหละ ก็จะทำแบบเล่นๆ ปีนี้ จะเป็น ปีทอง หรือเป็นปีไฟ ขึ้นอยู่กับตัวคุณ แล้วคุณก็ลงมือทำแบบผู้ชนะ ตั้งใจทำในทุกๆวัน ด้วยการส่งอิทธิพล ส่งอะไรบางอย่างในทางดีให้กับคนอื่น โลกใบนี้จะไม่ตอบแทนคุณได้ยังไง ธรรมชาตินี้จะไม่ตอบแทนคุณได้ยังไง ถูกปะ มันจะค่อยๆตอบแทนแล้วก็เติมเต็มเราเข้ามา เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว อะไรทั้งสิ้น เมื่อคุณเริ่มสร้าง ธรรมชาติจะเติมเต็ม และ คุณจะกลายเป็นสนามแม่เหล็ก ที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะกลายเป็นสนามแม่เหล็ก ที่ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามา คุณจะกลายเป็นสนามแม่เหล็ก ที่มีพลัง ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆด้วยการส่งออกสิ่งดีๆออกไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครอยากจะเริ่มต้นฉากใหม่ของชีวิต ใครอยากจะขยายตัวเอง ในแบบอีกแบบหนึ่งของชีวิต สิ่งที่แนะนำ วิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว สร้างตัวได้ง่าย แล้วก็รวยเร็ว แล้วก็ มีอิทธิพลต่อคนอื่น แล้วก็คุณก็จะเติมเต็มคุณค่าในใจตัวเองเนี่ย แบบดีที่สุด คือคุณจะต้องออกมา เปิดเพจ ให้คุณค่าคน ให้ประโยชน์คน ช่วยคนแก้ปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วทำสิ่งนั้นแบบจริงจัง ฉะนั้นนะคะ ขงจื้อบอกเอาไว้ว่าหนทางพันลี้เริ่มต้นด้วยก้าวแรก หนทางพันลี้เริ่มต้นด้วยก้าวแรก วันนี้คุณมองเห็นตัวเอง10เท่า คุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้น10เท่า สิ่งที่จะต้องเริ่มทำคือเริ่มต้นทำก้าวแรก และห้ามเด็ดขาดในการไปเปรียบเทียบกับคนที่เขาก้าวมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนครั้ง ห้ามเปรียบเทียบเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่เปรียบเทียบคุณจะรู้สึกด้อยทันที และสิ่งสำคัญในการเริ่มต้นในปีนี้ ที่จะให้มันเป็นปีทองไม่ใช่ปีไฟ ก็คือกฎเหล็กคือห้ามขาดทุน คุณห้ามขาดทุนเด็ดขาด ห้ามขาดทุนคืออะไร เวลาลงทุน ใช้สติปัญญาในการลงทุน ส่วนใหญ่คนจะลงทุนผิดพลาด เพราะว่าโลภเกินไป ส่วนใหญ่คนจะลงทุนผิดพลาด เพราะความโลภเข้ามาครอบงำ เพราะฉะนั้นมันไม่มีเวลาให้ล่องลอยอีกแล้วค่ะ ไม่มีเวลาให้ล่องลอยอีกแล้วโค้ชเติบโตมาในวันนี้รายได้ 99% อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ รายได้ของฉัน 99% ให้มันมาจากความรัก รายได้ที่จะเข้ามาหาฉัน 99% ให้มันมาจากความรัก แล้วคุณจะโคตรมีความสุข ทำไมต้อง 99 100 เลยไม่ได้หรอ เว้นไว้ เว้นไว้เผื่อบางคน 1% เข้ามาแบบสงสัย อยากลอง แต่ว่าพอดีอยากลองของ มีทำไมจะไม่มีบางคนอยากลอง เฮ้ยจริงหรือเปล่า โค้ชใหม่สอนดีจริงหรือเปล่า โค้ชใหม่ช่วยได้จริงหรือเปล่า ก็มี หรือบางคนอยากแอบเอาเข้ามาเอาวิชาอย่างเงี้ย ก็มี ก็เว้นไว้ให้ 1% สำหรับกลุ่มคนที่จะแบบว่าเข้ามาลอง แต่บังเอิญว่า เอ้ย เข้ามาแล้ว โอ้ย ทำไมดีขนาดนี้ ทำไมมันเลิศขนาดนี้ ทำไมฉันเอาไปใช้แล้วชีวิตฉันดีขึ้นขนาดนี้ เยอะแยะค่ะ แต่ 99% ให้มาจากความรัก โค้ชรู้ว่า 99% ที่โค้ชใหม่รวยขึ้น เกิดจากความรักที่โค้ชให้ แล้วก็ได้มาจากความรักที่คุณให้มาเช่นกัน และเมื่อ 99% เงินรายได้ของเรา 100% เนี่ย ให้คุณวัดสัดส่วนเลยนะ คุณลงทุน 20 กำไร 80 ลงทุน 20 กำไร 80 มันทำได้ และไม่ว่าวันนี้นะคะ ความสำเร็จของโค้ชใหม่จะขนาดไหน ให้คุณรู้ไว้ว่ามากกว่าโค้ชใหม่คุณก็ทำได้โค้ชไม่เคยเห็น ไม่เคยจินตนาการเห็นว่าจะมีใครที่คนรักเราอะรักแบบรักมากอะ ขนาดนี้โค้ชไม่เคยเห็น แต่สิ่งที่โค้ชใหม่ได้รับวันนี้คือความรักจากคนแบบเยอะมากๆอะ เราก็ไม่รู้ว่าเราได้มันมาได้ยังไง เพราะฉะนั้นให้คุณสวมวิญญาณไปแบบผู้ชนะ แล้วทำแบบลงมือทำด้วยความรักลงมือทำด้วยหัวใจ ลงมือทำด้วยความคิดที่ว่า สิ่งที่ฉันทำมันช่วยคนได้ ฉันรู้ว่ามันช่วยคนได้ และฉันรู้ว่า คนที่ทำตามที่ฉันบอกเนี่ยเขาจะชีวิตดีขึ้น คุณจะได้รับความรักกลับมาแบบมากมายมหาศาล แบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึง จริงปะ ไม่มีเวลาไหนที่ดีไปกว่าตอนนี้อีกแล้วสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นขยายตัวเองเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆเพื่อสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆและวิธีที่จะช่วยคุณได้โค้ชการันตีไม่มีอะไรดีกว่าออนไลน์อีกแล้วนะเวลานี้ไม่มีอีกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นใครที่อยากเข้ามาทำออนไลน์นะมีให้เลือก2ทาง ทางแรก เอาธุรกิจของคุณเองมาต่อยอดบนออนไลน์ย้ายหน้าร้านที่คุณมีบนออฟไลน์เนี่ยเข้ามาเปิดหน้าร้านบนออนไลน์แต่ห้ามเปิดเฉยๆห้ามเปิดเฉยๆเปิดแล้วต้องมีลูกค้าด้วย เปิดแล้วต้องขายได้ด้วยเปิดแล้วต้องดึงลูกค้าเข้ามาได้ด้วย สร้างยอดขายได้ด้วยไม่ใช่เปิดเฉยๆแล้วก็ล้างเหมือนหน้าร้านที่เป็นเปิดหน้าร้านแล้วก็ต้องมีลูกค้าเข้ามาด้วยต้องมียอดขายเข้ามาด้วยอีกกลุ่มนึง มีงานประจำอยู่แล้วหรือว่ามีอะไรทำอยู่แล้วอยากจะเข้ามาขายของออนไลน์อยากจะสร้างรายได้อีกทางนึงเพิ่มคุณก็จะหนีทางไหนไปไม่ได้ที่ลงทุนก็ต่ำความเสี่ยงก็ต่ำแต่กำไรเยอะลูกค้าเยอะเงินเยอะอยู่บนออนไลน์คุณก็ต้องย้ายตัวเองเข้ามาบนออนไลน์แล้วก็เปิดหน้าร้านแล้วขายอะไรบางอย่างไม่อย่างนั้นถ้าโค้ชไม่ชัวร์มากๆว่าวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้คนมีรายได้มีเงินเพิ่มโค้ชจะไม่เปิดคอร์สสอนมือใหม่ขายออนไลน์และโค้ชใหม่มีวิธีแม้ว่าคุณจะไม่มีสินค้าในตอนนี้ทำยังไงให้คุณขายของได้มีวิธีค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะเข้ามาใครก็ตามอยากเข้ามาบนออนไลน์สอนมือใหม่ขายออนไลน์ไม่ว่าคุณจะเป็นมือเก๋าทางไหนมาแต่ถ้าคุณเข้ามาบนออนไลน์แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเป็นมือใหม่มีอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ หลายคน คิดแต่ว่าอยากจะหาเงินอย่างเดียว อยากจะหาเงินอย่างเดียวเฮ้ยฉันจะทำยังไง กลายเป็นว่าเป็นคนหิวเงิน เป็นคนหืดหอบกระหายเงิน คุณรู้ไหมว่าเงินมันจะวิ่งหนีจากคนที่หิวเงิน เงินมันจะวิ่งหนีจากคนที่หิวหอบหื่นกระหายเงิน เงินหนีจากคนกลุ่มนั้นค่ะ ไม่ใช่เฉพาะเงิน โค้ชเองก็หนี กลัวมาก ใครก็ตามที่ยังเป็นคนหิวหืดหอบกระหายเงิน เป็นคนไม่มีความสุข เป็นแม่เหล็กดึงดูดความทุกข์ ไม่ว่าคุณจะเรียนรู้อะไรได้ดีมากขนาดไหน แต่ว่าถ้าภายในไม่ปรับไม่เปลี่ยน ก็ไปไม่รอด